พ่อเม่พี่น้องมือนี้ลงทีชิพาทุกคนไปเบิ้ลงทีไปหุดเข้าเองเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาที่ชุดกอ้อนเนี่ยมันเลวแล้วเนาะอันนั้นเป็นเขาของอนาบาวลาซาวเนาะอันนี้ก็คือค่ะให้องดีเองเนาะที่เขาไปหูดเข่าเพราะว่าเข่าก็สุกเต็มที่แล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือแต่ไปหูดเข่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เราไปหูดเขาเ่าล้วเตะเสาเนาะแต่ว่าโบาได้ถ่ายเตะเสาเนาะเพราะว่าเด็ดหอนเหงิแล้วโทรศัพท์น้องดีหันหอนก็เลยถ่ายบ่ได้เนาะหาก็สิได้ถ่ายเดี๋ยวเฮาก็สิพาไปเบิ่งออ่าันบอนทีเฮาไปหูดเข่าเลยเนาะพี่น้องมีหลายๆคนเนาะ FC ทุกคนแบบว่าถา,ามน้องดีว่าเป็นหยังคือบ่เกี่ยวเอาเนาะพี่น้องอ่าเขาให้แม่นเฮาบ่สามารถแบบว่าเกี่ยวได้เนาะเฮามีตัวหู ย่างเดียวนะพี่น้องโหดได้ด้วยมือเนาะพี่น้องเพราะว่ารุ่นซูรนะุ่นเราตั้งเต่รุ่นพ่อเท่าแม่เท่าปูปูยาตายายทะเลเขาจเจ้าแบบว่าสืบทอดกันมาเนาะเพราะว่าข้าเจ้าบอกว่าเฮาเกี่ยวบ่ได้เนาะมันแบบคลัมนะ้วเ๋็วให้เวลาเฮาเกี่ยวอะไรให้หให้เข้าหันตกเฮียอีกอย่างนะบ่ะได้เนาะเขาก็เลยต้องได้หูดเอ่านะพี่น้องอันนี้ก็คือเหตุผลที่ อ่าบ่ได้เกี่ยวเนาะบ่คือข้าวหน้าเนาะข้าวหน้าน,าน,านี่เฮ็ดจังได๋ก็ได้คือกันเนาะพี่น้องอ่าสิเกี่ยวหรืเฮ็ดจังได๋ก็ได้แต่ว่าข้าไห้บ่ได้เลยนนเนาะยากเนาะเฮ็ด้าไห้บ่ว่าแบบข้าตกใส่น้หรือใส่แบบบ่อนดที่แบบมันเปือ้อนเป็นก็บ่ได้เนาะคลหรือว่าถึกใส่ไฟหัฟน่นน่ะเวลาเฮาเฮาดังไฟแล้วก็ถึกใส่ไฟมันกเดนใส่ไฟอีหยังก,ยกยงก็บ่ได้เนาะคล นาะพี่น้องพี่ทุกคนเดี๋ยวหากัไปตามหับซุ้มเลยน้องพี่น้องตอนนี้ก็คือกําลังแบบาหูดเข่าแต่ว่าพักผ่อนบอกว่าอเ,ออเ,เอาฮอนแหงนะพี่น้องนี่เบื่อเหื่อนี่เข่านะเอาสีหูดแล้วพี่น้องอันนี้แถวนี้เลยงามๆนะแถวนี้ก็คือบุ <laughs> ด,ดียยังเลยเดี๋ยว้องดีก็สิตั้งกล้องไว้นะเพื่อที่เขาสิไปหูดเขาก่อน

ក្ដៅដូចពួរ บน้องไว้หูดเนาะนี่ก็จะมุหูดด้วยมือเปล่าแบบนี้เลยนะพี่น้องฮะเบื้องเขานะพี่น้องที่เอาอยัางกินแบบนี้นะพี่น้องนี่ <c oughs> มีแถวนี้เนาะก็เลยบุกเมื่อกี้นี่ไป <c oughs> ยกระหยาดนาะให้เต็มกระยังก่อนเบิ้งเข่า นะก็จะแบบนี้เลยหมวดนี่ตอนนี้แมนเขาก็เต็มกระยังน้องดีเนาะพี่น้องกับนาสาวเนาะก็เลยสิไปไว้เอาเข่าใส่กระสอบเนาะทอกเข่าใส่กระสอบก่อนเนาะพี่น้องน้องดีอาจจะพากเสียงเอาเนาะเพราะว่า,อาตอนที่ทอกไว้ฮะนะ แดดมันแห้งแบบหอนแหงเนาะน้องดีกเ็เลยแบบขี้ขานว้าวรู้สึกเมื่อยเนยาะโบอกอกเนาะกำลังทอกไปแกะฮะกระไดกระสอบครึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่ายังโบผัดเถื่อนะทาได้ผัดแล้วมากาักกะสีรุดลงกว่านี้เนาะเพราะว่าเม็ดที่ปวดเต็มเม็ดฮะสิผัดออกทุกคนกินนี่แมนเหากระไดอ่า กินเนาะแต่ว่าเบิ้งฟ้าคือฝุนสิต๊กนี่หลยน้องพี่น้องเฮาก็เลยว่าสิเก็บอาเข้าก่อนเนาะไปใไส่กระสอบก่อนนะพี่น้องอ,นนอันนี้ก็คือข้าของเฮาที่เฮาหูดมือเศ้า,านี่เนาะพี่น้องก็น,น้องน้องช่วยกันนะพี่น้องเดี๋ยวน้องดีกสิไปช่วยก่อน and ของเฮาเนาะมื่อนี้แต่ว่านาบ,บ้าก็ได้แบกไปไว้พุ่นแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแรงแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวหาาก็สิเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าย่านฝนตกตอนนี้ก็ <c oughs> สามโมงสีห่หอสีโ่โองเลให้น้อง, <c oughs> องไว้ น้องไว้พัดคุณตัวที่แบบมันยังเป็นเครือนะห่อกระสีเยียบเยียบเยียบคุณ มาเบิงน้องวัยพัดนะพี่น้องเร็วพี่น้องอันนี้นี่ก็คือไยของเขาก็คือหูดเบิดแล้วแต่ว่าบได้ทายแล้วพี่น้องเพราะว่าะเลหอกับเฝ้านอยานฝนตกยานหิงเพราะว่าอากาศมันก็แเดดเดดอันนี้ก็คือตอนสี่โมงนะพี่น้องก็เลยอากาศกันเลย ลืมโบมีแดดแล้วแต่ว่าเห่ากับซีเมื่อเนาะพูดทางพุ่นเทวอยังโบอยัางโบหดเขาเือเขาของเขาอันนี้แล้วเนาะที่น้องเขาบงงาม เขากำลังสิกับแล้วเนาะพี่น้องนี่อะต้องนี่นี่ก็ยังก็เสียวไหวมืออื่นกาเริ่มโตนะพี่น้องอือนี่อันนี้ก็คือเขาของเขาเนาะได้ก็เอาเมื่อแล้วกินีอแมนเอาเมื่อแล้วเนาะเอ้อเสีย นี่น้องวายกำลังเตรียมเครื่องซีเมือ้มนอนี่ออกซีเมื้อเลยเอาไปาทำกันแตกนีก่รุเขารุรคู่ใจใ่ แดนได้สีกระสอบนะพี่น้องอีกระสอบหนึ่งหนึงเต็นไม่ว,วันหวยกระเตอร์ปลาไฮ น้องวีเสียนเกะกระเป๋าเอกระสอบเข้าเกะสอบเข้าว่าไหมนี่วีซูซูนอะไรกระป ไปแล้วคันหนึ่งนะพี่น้องขากำเด้อขากำรถกิโลขากำคอยนะเป้เจ้าตาเฉดเฉดอย่างอีกคันนี้เนาะอันนี้แมนชิไฮน้องวีนี่ความจริงแมนไฮนาบาวเนาะ ป้ายกลับบ้านเดินทางกลับบ้านนะทีนี้นีตอนนี้แมนเหามาอยู่รถเนาะพี่น้องยันลุกบุกขึ้นเห้ยอยู่รถไปเลย เพิ่งทางยูพุ่นเลยนักพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะปากกระนาหิสุดนะลอก,นะกเนาะตาเลยลอกเกืบเลย 盖一 ឡូការ៉ោថុយឡូរតនាឡូអេបន្ទាប់ពីញូរົດម្កានេះពីនងវីបេអាប៉វីបរណាពួតប៉ណាំណាំពួតអើ